เป็นไปได้ไหมที่เราจะเอา AI ไหนๆมันมาแล้วอะเราเอา AI มาช่วยนักเรียนเรียนให้ได้ไวขึ้น ให้ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น คือไม่ใช่เอาเทคโนโลยีมาทดแทนการเรียนรู้ แต่เอาเทคโนโลยีมาช่วยกระตุ้นการเรียนรู้ อย่าง ChatGPT มันก็จะมีโหมดหนึ่งค่ะที่ชื่อ Study Mode สมมุติเรากดเข้าไป Study and Learn คือไม่ใช่แค่ทำหรือตอบหรือทำการบ้านให้ แต่ช่วยค่อยๆ อธิบายไปทีละ step อันนี้ตอบถูกไหมอันนี้อีกนิดนึงอะไรเงี้ย หรือเตรียมตัวสอบแล้วแต่นะคะ สมมุติเราโยนการบ้านเข้าไป 1 ข้อถ่ายรูปเข้าไปเลยนี่คือการบ้านที่ฉันต้องทำมันจะพาเราไปดูทีละ step ค่อยๆ ชวนเราคิดอ่ะอย่างแรกนะเราจะคำนวณแบบนี้ก่อน เสร็จแล้วพอเข้าใจตรงนี้ไหมอ่ะแล้วอันนี้ไม่เข้าใจเลยขอแนะนำเพิ่มได้ไหมว่ามันจะต้องคำนวณยังไงอ่ะได้เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะทำแบบนี้แบบนี้ไปด้วยกันนะอ่ะอันนี้คุณได้ผลลัพธ์เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือผู้พัฒนาเขาก็เห็นแหละว่าเออโอเค ถ้าเกิดสมมติมันช่วยงานได้ มันช่วยเรียนรู้ได้เหมือนกันนะคะ